สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนเกษตรกรมาชมสวนครับ เป็นไงดูแล้วเป็นไงดีแล้ว
โอ้ดีมากสวยมาก
ดีมากครับ
สวยสวยสวย
ดีมาก
ที่บ้านเป็นไงออก
ยังเลยยังเพิ่งจะปลูกนี่
เจ๊กต้น เดือปู
เพิ่งจะปลูก
แล้วเพิ่งจะปลูกกันนี่
ครับอันนี้ได้ผลผลิตแล้วนี่มาชมดูเป็นยังไงความสวยงาม
ดีดีดีนะ
สวยมากสวยมาก
สวยมาก
ครับ
น้อยเลย
เพื่อนเพื่อนสวนชาวอินทผลัมด้วยกันครับมาดูงานครับ
ลูกดกลูกใหญ่ดับนี้
เขาก็ทำสวนแนวเดียวกันครับ ครับดูวันนี้ฝนตกเมื่อคืนนี่ดูความชุ่มฉ่ำเนาะ น้ำในคลองสายไก่ก็เริ่มมีแล้วครับ
แรงจนหาน้ำแบบนี้
ช่วงนั้นเชิงขาดน้ำนิดนึงต่อสาย ก็พอได้ไม่ถึงไม่ขาด นี่เริ่มมีครับ บางหนึ่งหอเกือบเสร็จแล้วยังไม่เสร็จก็มีครับ นี่ครับวันนี้ก็ที่ตกอีกแล้ววะเนาะตกไหม
ก็เคยจะตกอย่างนี้แหละ
เรื่องที่เอานี่เนี่ย
อันนี้เนาะนี่ปลูกนี่ได้นี่ประมาณ เกือบ6 เดือนแล้วดีนี่
เออ
ปีหน้าไม่ใช่มันจะเป็นหน่วยซะนี่นี่นะ
ฉันก็ว่าเป็นแหละ
มันก็ แปลว่ามันก็ผ่านเลยนะนี่ ยอดมันทรงเลยเนาะ
ยาก
ยอดมันทรงรากมันเดินดี
มันทำ
ป้าจะไปศึกษากันไหนของแกแกยังมาทำเอาตรงนี้
ไปทำหาเองไปเลยแล้วเองทำไปเลยเดี๋ยวเขาจะเป็นครูเอง
จ้ะ
นั่นแหละ
เองศึกษาเดี๋ยวเขาก็สอนเองดอก ภาคปฏิบัติความเป็นจริงมัน ถ้าเองสังเกตเดี๋ยวเขาก็คอยนี่เองคอยทำคอยอะไรไป
แต่ดูป่าเขา ทำตามเขา
เองก็มีแนวทางไว้
อ้าวอะไรสินะพ่อมึง อันนั้นคืออะไร
อันนั้นมันไม่ใช่ดอกอันนั้นมันเป็น พอเม็ดไม้ประดับกินไม่ได้ดอก
อ๋อโอ้ย